ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน ผมตั้งใจจะพามุก ซึ่งเป็น คนคุยของผมอะนะ <laughs> ไปเที่ยวน้ำตกกัน เป็นน้ำตกที่อยู่ในหุบเขาลึก แต่ รู้สึกว่าผมจะหลงทางซะแล้วสิ
ชั่วโมงสยอง 3D ตอนที่2บ้านไม้กลางป่าลึก
นี่ เราเดินกันมาตั้งไกลแล้วนะ ทำไมยังไม่ถึงน้ำตกสักทีล่ะ มีแต่ป่า ยังไม่เห็นแม่น้ำสักสายเลยอะ
ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก็ถึงเองละ
เราคงไม่ได้หลงป่ากันหรอกใช่ไหม
ไม่หรอกนะ นี่ จะว่าไปเดินชมป่าแบบเนี้ยก็รู้สึกดีไปอีกแบบนะ ได้ดูวิวต้นไม้กับธรรมชาติที่ร่มรื่นแบบเนี้ย
ไม่เห็นจะน่าดูตรงไหนเลย อยากไปดูน้ำตกมากกว่า แถมยังช่วยคลายร้อนได้ด้วย อากาศแบบนี้ให้มาเดินป่าเล่นเนี่ยนะ คิดได้ไงเนี่ย
ใจเย็นๆนะ ยิ่งโมโหมันก็จะยิ่งร้อนไม่ใช่เหรอ
นี่ หรือว่าที่ต้าตั้งใจหลงป่าเนี่ย ก็เพราะคิดจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายมุกหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ เฮ้ย ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นสักหน่อย อ้าว ดูสิ มีกระรอกอยู่ตรงนั้นด้วย
ว้าว น่ารักจัง
อ้าว หนีไปซะแล้ว ผมกับมุกเราก็ยังคงเดินต่อไป โดยหวังว่าคงจะได้ไปเจอน้ำตกที่เราตั้งใจจะไปกัน หรือไม่อย่างน้อย ก็เจอคนที่จะให้ความช่วยเหลือเราได้ แต่ว่ายิ่งเดินกันนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกว่าป่ามันลึกขึ้น ลึกขึ้น และเหมือนพวกเราจะยิ่งหลงทางมากขึ้นไปอีก
นี่ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะ จะพูดอีกไหมว่าเราไม่ได้หลงน่ะ
เฮ้ย ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ ขอโทษด้วยนะ ก็ว่าเช็คมันดีแล้วแท้ๆ แถวนี้ก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หรือเน็ตเลย คงต้องค้างแถวนี้ไปก่อนนะ
ขออย่าให้มีพวกเสือพวกหมีก็พอ อ้าว นั่นมันบ้านคนนี่
ฮะ จริงด้วย เราเข้าไปขอความช่วยเหลือกันเถอะ หวังว่าจะมีคนอยู่นะ มีบ้านไม้หลังหนึ่งตั้งอยู่กลางป่าลึก ที่รอบๆบริเวณก็ไม่มีใครอีกเลย ทำไมกันนะ พวกผมจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือ โดยไม่คิดเลย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ดูเหมือนจะไม่มีคนอยู่นะ ไม่มีใครตอบเลย เฮ้ย พวกเธอน่ะ มีอะไรหรือเปล่า หลงทางกันอีกแล้วใช่ไหมล่ะ เออ ใช่ครับ พวกเรากะจะไปตรงน้ำตกเหววิเวก เลยเดินลัดป่าเข้ามา แต่ก็ดันหลงทางซะได้
อ๋อ ใช่ น้ำตกนั่นมันอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา ใครไม่ชินทางก็จะหลงกันแบบนี้แหละ <laughs> เพราะว่าแถวนี้น่ะ มันเหมือนกับสุสานต้นไม้อย่างไงอย่างนั้นเลยใช่ไหมล่ะ มีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมด <laughs>
ใช่ครับ พวกผมก็หลงทางเพราะต้นไม้นี่แหละ มองไปทางไหนก็ต้นไม้เยอะเหมือนกันหมดเลย ธรรมชาติที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยครับ
งั้นเหรอ แล้วเธอรู้ไหม มนุษย์ทุกคนก็เกิดจากธรรมชาติ และท้ายที่สุด มนุษย์ทุกคนก็จะต้องกลับไปเป็นธรรมชาติ ไม่มีข้อยกเว้น <laughs> นั่นเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน
อ๋อ ครับผม จะเป็นไรไหมครับ ถ้าพวกเราจะขอค้างที่นี่สักคืนหนึ่งนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปน้ำตกกัน พอดีว่าพวกเราไม่อยากนอนในป่านะครับ
ได้สิ ไม่มีปัญหาหรอก
<laughs> อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ถ้างั้นพวกเธอก็นั่งพักเหนื่อยกันก่อนก็แล้วกัน นอนพักสักที่นี่ก่อนสักคืนหนึ่ง พรุ่งนี้เดี๋ยวลุงบอกทางไปน้ำตกให้ <laughs> นี่ก็เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวลุงออกไปหาเสบียงในป่าสักหน่อย ที่นี่นะไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นหรอกนะไอ้หนู <laughs>
นี่ ลุงคนนั้นท่าทางแปลกๆนะ เหมือนพวกชอบลักพาตัวคนไปฆ่าเลย
ไม่หรอกนะ นี่ แต่ฉันว่าเราตามลุงแกไปดีกว่านะ เพื่อจะมีอะไรช่วยแกได้ แกน่าจะยังไปไม่ไกล
อีไม่เอาอ่ะ น่ากลัว
ไม่มีอะไรหรอกนะ อยู่ไหนนะ ก็เห็นลุงแกเดินมาทางนี้นี่นะ
นี่ต้า มุกว่าเรากลับกันเถอะนะ
ไม่เอาหน้ามุก เดินไปอีกหน่อยเดี๋ยวก็เจอลุงแกแล้ว เอาลุงแกอยู่นั่นไง ฮะ นั่นมัน คนเหรอ
อ้าว ข้าบอกให้พวกแกพักรออยู่ไม่ใช่เหรอ จะพวกสอดรู้สอดเห็นเอ้ย <laughs> รู้ความจริงเข้าซะได้ เห็นนี่ไหม ทุกคนกลับไปเป็นต้นไม้ กลับไปเป็นธรรมชาติ พวกแก ก็มาเป็นต้นไม้ด้วยกันสิ <laughs> เราทุกคนยังไงก็ต้องกลับไปเป็นต้นไม้ กลับไปเป็นธรรมชาตินะ <laughs>
ฮะ
เจ้าพวกมนุษย์ที่ชอบทำลายธรรมชาติ มันก็ต้องให้ธรรมชาติกลับคืนบ้าง <laughs> จะหนีไปไหนเหรอ ต้นไม้ที่พวกแกเดินผ่านกันมา หลายต้นก็เคยเป็นมนุษย์เหมือนพวกแกนี่แหละ <laughs> สวยดีใช่ไหมล่ะ
ผมและมุกวิ่งหนีมาหลายนาที จนรู้สึกว่าปลอดภัย แต่ว่า ต้นไม้พวกนี้ เคยเป็นมนุษย์มาก่อนงั้นเหรอ มนุษย์ที่ลุงคนนั้นทำให้เป็นต้นไม้